ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่กันต่อเลยค่ะกับคำศัพท์เกี่ยวกับตำแหน่งทางวิชาการ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning everyone. It's me อาจารย์จินนี่เช่นเคยนะคะ กับความรู้ดีๆ ภาษาอังกฤษสอดแทรกด้วยเกร็ดความรู้รอบโลก แล้วก็ในประเทศไทยเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะจินเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะกำลังตามข่าวนะคะ เรื่องของสวที่ได้คะแนนสูงที่สุดแน่ ๆ เลยนะคะเอ่อจินก็ได้ตามข่าวนี้อยู่เหมือนกันค่ะ แต่วันนี้นะคะเกร็ดความรู้ที่เราจะเอามาคุยกัน นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งทางวิชาการนั่นเองค่ะ ซึ่งในฐานะอาจารย์นะคะ แล้วก็เราเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วย ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งทางวิชาการนี่ค่อนข้างเป็นอะไรที่ต้องใช้คำว่า serious เลยนะคะ ตำแหน่งทางวิชาการกว่าจะได้มาต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ต้องใช้ทั้งผลงานวิชาการ ฝีมือ หลายๆสิ่งที่มาการันตีกว่าจะได้ผลงานนี้ได้นะคะ เวลาเราเห็นใครที่ อืมทำไมได้มาง่ายจังเลยนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่า โอ้โห มันนะ <laughs> มันไม่ไม่ไม่ยุติธรรมไม่แฟร์นะคะ ทีนี้เอาเป็นว่าเรื่องนั้นก็ปล่อยให้สังคมแล้วก็กฎหมายจัดการแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับตำแหน่งทางวิชาการแล้วกันนะคะคำว่าอาจารย์ค่ะเอออย่างที่จินเคยพูดกับท่านผู้ฟังไปหลาย ๆ ครั้งแล้วนะคะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่จะแยกเป็นอังกฤษแบบอเมริกันนะคะแล้วก็เป็นอังกฤษแบบที่อังกฤษหรือที่เราเรียกว่า British British accent กับ American accent นั่นเองค่ะ ทีนี้อย่างคำว่าอาจารย์เนี่ยค่ะ อย่างอังกฤษแบบอเมริกันเนี่ยเขาก็จะใช้ว่า lecturer หรือว่า instructor ก็ได้นะคะ lecturer or instructor แต่ถ้าเป็นแบบ British นะคะ แบบอังกฤษอังกฤษเนี่ย ก็จะใช้คำว่า lecturer lecturer ส่วนคำว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ ซึ่งเป็นตำแหน่งทางวิชาการนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เนี่ยก็คือ assistant professor ค่ะ assistant professor อันนี้จะเป็นแบบอเมริกันนะคะ assistant professor assistant professor ส่วนแบบอังกฤษนะคะ British Academic Rank นะคะ ก็จะใช้คำว่า senior lecturer senior lecturer และตำแหน่งรองศาสตราจารย์ค่ะ รองศาสตราจารย์จะใช้คำว่า associate professor associate professor อันนี้เป็นแบบอเมริกันนะคะ แล้วก็แบบที่เป็นอังกฤษอังกฤษค่ะ จะใช้คำว่า reader reader และตำแหน่งสูงสุดเลยค่ะ ของ academic ranking นะคะ แบบอเมริกันค่ะ เราก็จะใช้คำว่า professor professor แบบอังกฤษก็ใช้คำว่า professor เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าเวลาที่มี professor มาจากต่างประเทศที่เขาขึ้นต้นด้วยสอหรือว่าตำแหน่งศาสตราจารย์เนี่ยค่ะ เราสามารถเรียกเขาว่าศาสตราจารย์ professor ได้ professor เราก็ตามด้วยชื่อเขาได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจินยกตัวอย่างจากตำแหน่งอาจารย์เลยแล้วกันนะคะ ที่ยังไม่ได้มีตำแหน่งวิชาการอื่นๆนำหน้านะคะ อย่างเช่นเราอาจจะใช้คำว่า อ่ะสมมติขออนุญาตใช้ชื่อตัวเองแล้วกันนะคะ เอาฤกษ์เอาชัย <laughs> ก็จะเป็น Miss นะคะ ฝรั่งก็จะเรียกว่า Miss หรือ Mister ได้เลยนะคะ ก็จะเป็น Miss จินตนาวัชรโพธิกร Miss จินนี่ Miss จินตนาวัชรโพธิกร แล้วก็ตามด้วยตำแหน่งเลยค่ะว่าคุณเป็นตำแหน่งเป็นอาจารย์สอนอะไรนะคะ ก็ของจินก็จะเป็น instructor หรือว่า lecturer ก็ได้นะคะ lecturer in English language นะคะ เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ค่ะ ก็จะเป็น Miss จินตนาวัชรโพธิกร Assistant Professor of English Language นะคะ Assistant Professor of English Language ส่วนถ้าเป็นรองศาสตราจารย์ค่ะ Miss จินตนาวัชรโพธิกร Associate Professor of English Language Associate Professor of English Language และถ้าเป็นศาสตราจารย์ ขอนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น Professor จินตนาวัชรโพธิกร หรือ Professor of English Language Professor of English Language เอาละค่ะ จินก็เชื่อว่าคำศัพท์เหล่านี้ที่เกี่ยวกับตำแหน่งทางวิชาการนะคะ ก็อาจจะช่วยให้หลาย ๆ ท่านคลายความสงสัยลงได้นะคะ แล้วก็ตำแหน่งทางวิชาการตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ กว่าเราจะมีคำนำหน้าชื่อเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ เป็นรองศาสตราจารย์ หรือแม้กระทั่งสูงสุดก็คือเป็นศาสตราจารย์ค่ะ ก็ต้องอาศัยความภาคเพียรนะคะ แล้วก็มีผลงานที่ค่อนข้างเด่นชัด แล้วก็การันตีด้วยนะคะ ถึงจะได้ตำแหน่งนั้นมา แล้วเราจะได้ภาคภูมิใจค่ะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราทำด้วยตัวของเราเองนะคะ so you're gonna be proud of yourself ให้เราภาคภูมิใจด้วยตัวเองดีกว่านะคะ ค่อยๆก้าวทีละก้าวอย่างภาคภูมิใจดีกว่านะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ตอนนี้กำลังทำผลงานทางวิชาการอยู่นะคะ รวมถึงตัวเองด้วยจันจินี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ Thank you so much for today. Bye.